สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายนะคะ วันนี้ครบสิบวันของต้นพี่บอนสีของคุณยายนะคะ ที่คุณยายออกมาอาบน้ำล้างรากให้น้องเขา ตัวนี้เป็นต้นพี่นะคะ ที่คุณยายมาอาบน้ำล้างรากให้เขา ครบสิบวันแล้ว คุณยายมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า น้องอาบน้ำล้างรากไปแล้ว ได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแล้ว น้องเจริญเติบโตไปถึงไหน วันนี้คุณยายเอาออกมาล้างกระป๋องให้น้องเขาด้วย แล้วก็เอามาล้างรากแล้วคุณยายมีสูตรใหม่มาทดลอง คุณยายเป็นนักทดลอง นี่ ฮิวมิก เป็น แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสองอย่าง คุณยายมาผสมกับน้ำ จะเอามาลดให้น้องเขา เพราะฮิวมิกเป็นปรับสภาพดิน เพราะบางครั้งบอนสีของเราอยู่ในกระป๋องดินของเราใช้มาหลายเดือนแล้ว ดินเขาอาจจะเสื่อมสภาพ ไม่มีสารอาหาร คุณยายก็ลองเลยลองเอามาทดสอบกับบอนสีของคุณยายดู ว่าถ้าใส่น้อง ใส่ให้น้องเขาไปแล้ว น้องเขาจะดินดีขึ้นหรือเปล่า เพราะดูนราทัศน์ของคุณยายมันไม่เห็นจะค่อยโตเลย แต่นี่พวกหลงตะเมืองอะไรของคุณยายเนี่ย เห็นไหม สิบวันที่คุณยายมาอัปเดตให้ดูนี่ น้องเขาก็มีหลอดใหม่แล้วดูสีสดใสมาก เจ้าปอแก้ว แล้วก็ฉัตรธินกร อันนี้ นางมณีวาสนา แล้วก็สาวนครชัยศรีนี่ สีลานักปราชญ์ของคุณยายนี่ใบใหม่ของน้องเขาเนี่ย สีชมพูเลยใบใหญ่กว่าเดิม นี่ น้องเขาก็แทงหลอดมาใหม่แล้ว แต่มีบางตัวคุณยายไม่ได้ออกมา เพราะมันอยู่ในกระโจมคุณยายขี้เกียจ ขี้เกียจไปแงะเขาออกมา คุณยายก็เอาที่อยู่ในกระป๋องนี่นะ คุณยายจะลองมาเอาฮิวมิก ปรับสภาพดินกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสองตัวผสมกัน ลดให้น้องเขา ดูว่าดินน้องเขาจะปรับสภาพดีกว่าเดิมไหม เพราะบางทีดินเราปลูกให้น้องเขาหลายเดือนแล้ว แล้วมันหมดสารอาหารแล้ว เราดินคุณยายยังไม่ได้เปลี่ยนดินใหม่ให้น้องเขาเลย ก็เลยลองใส่ตัวนี้ดูเพื่อปรับสภาพดิน ให้ดินมีสารอาหารเนี่ย เขาจะเป็นดำๆแบบนี้ คุณยายเคยใส่ใส่ดินปลูกต้นไม้ ดินก็ดูร่วนซุยดีนะ นี่ คุณยายก็เลยลองเอามาทดสอบกับน้องบอนสีดู ว่าน้องบอนสีเขาจะโอเคไหม <laughs> หรือจะโตขึ้นหรือว่าจะ ต้นจะโตขึ้นหรือว่าต้นจะสั้นลงก็ไม่รู้นะ คุณยายก็ทำไปทั่วเลย เป็นนักทดสอบทดลอง ดู แล้วเดี๋ยวอีก สัก สิบวันคุณยายจะมาให้ดู การทดลองของคุณยาย แต่ตัวนี้ถ้าโดนใบไม่ได้เลยนะ โดนแล้วปุ๊บใบเขาจะดำเลยนะ นี่ คุณยายจะใส่ปรับสภาพดินดูดินเขาเหมือนไหม ดินเหมือนเนาะ ดินน้องเขาไม่มีสารอาหารอะไรแล้วอะ คุณยายไม่ได้เปลี่ยนดินให้น้องเขาเลยเนี่ย คุณยายก็เอาฮิวมิกกับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสองตัวนี้ลด ให้น้องเขา ให้น้องเขาเผื่อน้องเขาจะปรับสภาพดิน เขาจะทำให้ดินน้องเขาดีขึ้น จะได้ ถ้าคุณยายคิดถูกนะ ถ้ามันเป็นดังที่คุณยายคิดนะ ว่าสภาพดินของน้องเขาจะดีขึ้น แล้วทำให้ต้นของน้องเขาเจริญเติบโตงอกงาม <laughs> แต่ถ้ามันไม่เป็นเหมือนที่คุณยายคิด <laughs> ก็ เสี่ยง <laughs> แต่ว่ามันไม่น่ามีผลอะไรต่อ น้องบอนสีหรอก เพราะมันเป็นสารปรับสภาพดิน ทำให้ดินที่ไม่มีสารอาหารปรับสภาพให้ดินเขา มีสารอาหาร ให้ดินเขาร่วนซุย นี่คุณยายใส่ไปอย่างละเยอะเลย นี่ดู น้ำน้องเขาจะไหลออกมาเป็นสีดำๆอย่างนี้เลยนะเนี่ย นี่ คุณยายมาทดลองทดสอบกับน้องบอนสีของคุณยายดู คุณยายก็อยากให้น้องบอนสีของคุณยายเติบโตแข็งแรง คุณยายก็ลองมาดู ตามสูตรของคุณยาย ถ้าได้ผลยังไงแล้ว เดี๋ยวอีกสิบวันคุณยายมาอัปเดตให้ดูนะคะ นี่สิบวันผ่านไปน้องก็โตขึ้นมาเยอะแล้วที่คุณยายล้างรากอาบน้ำใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้น้องเขา วันนี้คุณยายมาลองสูตรใหม่ ดูว่าน้องเขาจะได้ผลไหม นี่ ทำให้ดิน ดี โอเคนะคะ คลิปนี้ คุณยายก็ มาทดลอง การปรุงดินให้ดินเขาเจริญ ดินดี ให้ใบน้อง ให้น้องสี ให้น้องบอนสี ต้นใหญ่ต้นอวบใบแข็งแรง ปรับสภาพดินให้น้องเขา โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็มาอัปเดต สิบ วันผ่านไปของน้องบอนสีต้นพี่นะคะ อันนี้หลวงตาเมือง ดูคุณยายออกมาคอจะเริ่มพับแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ ถ้าได้ผลยังไง เหลืออีกสิบวันคุณยายมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าน้องเขาจะโตหรือว่าน้องเขาจะแฟบ ขอบคุณนะคะที่กดติดตาม